สวัสดีครับ วันนี้ส่งหมูกระทะ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ออกจากบ้านมาหน่อย
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
มา
PTF แป้นทองฟาร์ม มีเต็นท์มีประลำอีก
พอดีเขาสั่งหมูกระทะครับ เราก็เลยมากัน ก็เอาบรูด้า กับลีโอมาครับ แล้วก็นี่เลยครับ เจ้าของหมูกระทะ
เฮ้ยเขามีฟงมีไฟเลยวะ
เจ้าของหมูกระทะครับ มากันถึงนี่เลยครับ
อ้าวมีไฟอีกนะ
อ๋อที่นี่เป็นคอกวัวครับ ลูกค้าเป็นคอกวัวอ๋อ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
แป้นทองฟาร์ม PTF ครับผม
อ๋อให้เข้าทางนู้นอีกอะ ให้เข้าทางนู้น ให้เข้าทางไหนนู้น จอดงั้นก่อนได้มั้ยเดี๋ยวกูลงก่อน หาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
โอ้ที่นี่ของเขาสวยเลยครับผม PTF แป้นทองฟาร์มครับ อยู่ เขต ตำบลเจ้าวัดครับผม อยู่ ในเขตเจ้าวัด แต่ตะกี้เรามาทาง เขต อบต.ท้องหลางครับ สวยงามเลยครับผมที่นี่ นี่ อันนี้จะเป็นรถช็อปหญ้าครับผม เป็นรถช็อป สมัยนี้ก็เราก็ไม่ต้องมาล่อนเอวอ่อนเอวเคล็ดแล้วครับผม เดินกันสบายๆไปเลยครับ กับรถช็อปหญ้า ครับ ก็มี วันนี้ลีโอมาครับ ลีโอกับบรูด้า ลีโอครับ สวัสดีครับ ครับเรามาส่งที่นี่ครับ แต่ยังไม่ได้เอามาลง
เดี๋ยวเปิดกินกันมืดนะครับ ขอบคุณครับ ผมนี่ง่ายผมนี่ง่ายๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันก่อนบ้านนอกกันทำนี่เลยผมไม่มีอะไรเลย ผมง่ายๆเลยผมชอบง่าย
ผมก็เป็นกันง่ายๆ
ๆใช่
อ๋อนี่รับแขก รับแขก
ก็มันยังไม่เรียบร้อยก็เลยค่อยๆทำทีน้อยน้อย
คือ อันนี้คือเริ่มใหม่ใช่ไหม แต่หมายความว่าเลี้ยงมานานอย่างนี้
ไม่ได้เลี้ยง
นี่รับแขกเลยครับ
ปีนี้เข้าปีที่สาม
ปุ๊บเข้ามาถึงเลย
ปี
ถึงตัวเลย
ได้ 6-7 เดือนเอง
อันนี้ number
อันนี้ใหม่สุด เพราะผมเพิ่งซื้อร้องไก่มาได้
PDF
ไม่ถึงปีครับเนี่ย
025 ครับ
ครับใหม่จริงเลย
แป้นทองฟาร์มครับ PDF
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตักไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เราจะเอามาลง
เดี๋ยว
มันก็ร้อนแดดนะสิไม่ไปกินน้ำกินอะไรก็
ร้อน อยู่ได้ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ลงอยู่ล่างก็ได้ไม่มีปัญหาลงก็ได้ ลงได้
อีกสัก5 นาทีค่อยลงครับ
ครับ เพราะว่า เขาถาม
ดูพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ
เพื่อนมันมีขายหมาไหมครับขี่ม้าส่ง ขี่ม้าส่ง ถ้าดูในทีวีก็จะเห็นว่าออกช่อง แต่ว่า
นี่ครับ
ออกช่องเลยถ้าเราไปถ้าพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตมาขี่ม้าส่งจะเจอ
โอ้โห
วันนี้ผมเอามาด้วยผมเอามาให้เลย จะอยู่
นี่พ่อพันธุ์ครับ
อันนี้พ่อพันธุ์อเมริกา
ครับจากอเมริกา
นำเข้าครับตัวนี้นำเข้า
ใจมากตัวนี้เนาะ ผมไม่
3 ปีว่า
อย่างนี้มันยังไม่สุดใช่ไหม
ยัง
ผมจริงๆผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงของพ่อพันธุ์จริงๆนะเห็นแต่ตามรูปครับเพราะเราซื้อน้ำเชื้อ
ตัวนี้นำเข้าครับ
3 ขวบกว่า
โตโต้
ชื่ออะไรนะครับ
โตโต้
โตโต้
โตโต้ โตโต้ครับ
นำเข้า
นำเข้าจากอเมริกา สนใจสั่งน้ำเชื้อได้นะ เขา
ชุดละ3,000
ชุดละ3,000
15 โดส
15 โดส
ก็ถ้าเป็นไปได้สั่งผ่านผมอะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เพิ่มอีก จะเข้า 3,000 <laughs> ก็อาจจะโดนหน่อยครับ สั่งผ่านผมได้เลยครับ
โดสที่350หมูทะชุดหนึ่ง
ครับหมูกระทะชุดเดียว เดี๋ยวพามาถึงที่เลยครับ <laughs>
เรื่องนี้เป็นรองเลยเรื่องบ้าน
อันนี้โชลาเล่ครับ
บ้านคนนะ
โชลาเล่
น้องไก่แบบว่า
ครับ ดูโอ้โห ที่นี่กินแพงโกล่าเลยครับผม
เหมือนพ่อร้องอยู่คงมารับ
แพงโกล่าเลยครับ ไม่อดไม่อดครับ
ลองรถ อย่างใหญ่เลยนะเดินดูได้
ได้ครับ โอ้โห
เดินหมดหน้าถังน้ำ
อันนี้ไซส์เล็กครับผม
เดี๋ยวเมาแล้วไม่ได้เดินให้
ขอบคุณครับ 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 ฝากติดตามนะครับ ช่วงวันนี้ก็จะ
เข้าได้เลยครับ น้องอยู่ได้นะครับ
นอกเรื่องหน่อยนะครับ วันนี้ทิ้งช้างมาดูวัวครับ เอาม้ามาเที่ยวหาวัว ครับผม ขอบคุณครับ ติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ